ได้เลยไหมครับแอม ได้เลยนะ ครับ กราบสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ ผมนายสัณหพจน์สุขศรีเมือง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครศรีธรรมราช แบบแบ่งเขตนะครับ สืบเนื่องจาก วันที่ 21 ธันวาคม 2562 ที่ผมได้อภิปรายในสภาในเรื่องของการบริหารท้องถิ่นรูปแบบพิเศษ จึงทำให้เกิดเพจดังขึ้นมาเพจหนึ่งนะครับ ชื่อว่าลูกตถาคต ปกป้องพระพุทธศาสนา ได้ลงในเพจประกาศจับกบฏต่อสถาบันด่วน สมควรยกระดับเปลี่ยนเป็นขับไล่รัฐบาล ในสถานะกบฏหรือยัง ยุทธรู้จักมันไหม ว่าอยู่พรรคใคร นะครับโพสต์ไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำให้มีผู้แชร์ไปทั้งหมด 420 ครั้ง แล้วก็มีผู้แสดงความคิดเห็นอีกเยอะแยะมากมาย จึงทำให้เกิดความเสียหายต่อตัวกับผมนายสัณหพจน์สุขศรีเมือง และก็มีความเสียหายต่อพรรคพลังประชารัฐ และก็ยังมีความเสียหายต่อ รัฐบาลในส่วนของความมั่นคง ตรงนี้เองนะครับ ที่ผ่านมาหลายๆเรื่องนะครับ ที่โพสต์ในเพจหลายๆเพจ จึงทำให้เกิดความเสียหาย แต่ณวันนี้ผมคิดว่า จะต้อง ทำให้เกิดบทเรียนนะครับ ว่าท่านไม่สามารถที่จะใส่ร้ายรัฐบาล หรือใส่ร้ายตัวกับผม หรือใส่ร้ายพรรคพลังประชารัฐได้นะครับ ผมจึงจะทำให้เป็นกรณีตัวอย่างโดยการนะครับ ร้องทุกข์ก็คือแจ้งความโดยมอบหมายให้กับท่านทนายทั้งสองท่านคือทนาย สุจินต์แก้วไข่และทนายภูเบศรพลายชุมนะครับ วันนี้ไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับ กับผู้ที่กล่าวหาในเพจลูกตถาคตปกป้องพระพุทธศาสนาครับ และในส่วนของข้อกล่าวหาใน2ข้อนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ มีอยู่2มาตรานะครับ ที่จะต้องร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับ ก็คือมาตรา 16 พระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ในส่วนของหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะครับ ตามกฎหมายอาญานะครับ ท่านขอบคุณมากครับ ก็ผมจะให้ทนายไปดำเนินการในวันนี้เลยครับ ขอบคุณครับ
เราจะรับรู้ เรื่องตรงนี้ก็ตาม แต่ว่ากรณีแบบนี้ ยังมีข้อ สมมติว่า ก็คือที่มีการ อีกหน่อย แล้วก็ที่ใช้ ย้ำเตือน ซึ่งตรงนี้ก็ ไปพบกับองค์กรวันนี้ที่เราได้